จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อชายหนุ่มธรรมดาได้เกิดมาพร้อมกับร่างกายที่มีพลังเหนือมนุษย์ เขาไม่มีวันเจ็บปวด ถึงแม้จะถูกใครแทงมาก็ตาม สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ และคลิปนี้ผมก็ได้นำหนังใหม่ที่มีชื่อเรื่องว่ามิสเตอร์โคตรคนทรหดมาสปอยรับชมกัน ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อนั้น เดี๋ยวมารับชมรับฟังผมกันต่อได้เลยครับ เรื่องราวของนาธานหนุ่มโสดวัยสามสิบที่ทำงานเป็นผู้ช่วยผู้จัดการในธนาคารแห่งหนึ่งเขามีความผิดปกติทางพันธุกรรมที่เป็นมาตั้งแต่เกิด ซึ่งเป็นอาการผิดปกติทำให้เขานั้นไม่สามารถรับรู้ถึงความเจ็บปวดได้ อาการผิดปกตินี้เป็นสิ่งที่ทำให้เขาใช้ชีวิตได้ลำบาก เขามักถูกเพื่อนล้อมาตั้งแต่เด็ก จนทำให้เขากลายเป็นคนเงียบๆ เก็บตัว ไม่มีทั้งเพื่อนและก็แฟน จนกระทั่งวันหนึ่งนะครับ เขาก็ได้ไปพบเจอกับเชอรี่ สาวแบงค์พนักงานใหม่สุดสวย ที่เธอนั้นได้เข้ามาทอดสะพานให้กับเขา จนกระทั่งคนทั้งคู่ก็ได้ไปเดทกัน และก็กำลังจะไปได้ดีแต่ทว่าความซวยมันก็บังเกิดขึ้น เมื่อจู่ๆวันหนึ่งก็ได้มีโจรสามคนบุกเข้ามาปล้นธนาคาร โจรบังคับให้ผู้จัดการรีบบอกรหัสเปิดตู้เซฟนะครับ แต่ทว่าเขานั้นก็ไม่บอก สุดท้ายผู้จัดการก็ถูกกลุ่มโจรฆ่าตาย และมันก็มาถึงนาธานผู้ที่เป็นผู้ช่วยผู้จัดการ ถ้าเขาไม่บอกอีกคน โจรมันก็เลยขู่ว่าจะฆ่าเชอรี่ซะถ้าไม่บอก สุดท้ายเขาก็ต้องยอมบอกนะครับ เพราะเขาเป็นห่วงเธอเป็นอย่างมาก โจรรีบเอาเงินออกไปทั้งหมดนะครับ แล้วก็ได้นำตัวเชอรี่กลับออกไปเป็นตัวประกันด้วย นาธานพอเห็นว่าแฟนสาวของตัวเองนั้นถูกจับตัวไป เขาก็รีบขับรถตำรวจตามไล่ล่า เพราะอยากได้ตัวเธอกลับคืนมา เอาแบบว่าไม่ห่วงอะไรทั้งนั้น ห่วงเธอมากกว่า นาธานได้ขโมยรถตำรวจตามล่าโจรไปติดๆนะครับ เขาได้ตามมาจนกระทั่งโจรมันก็ได้มาเจอทางตัน เขาได้บอกให้โจรว่ารีบส่งตัวเชอรี่มาซะแล้วจะปล่อยให้นายไป แต่ว่าโจรคนนี้มันไม่ได้มากับเชอรี่นะครับ เชอรี่เธอไปกับรถอีกคันหนึ่งที่ได้แยกตัวออกไปอีกทางแล้ว คนทั้งสองวิ่งไล่ล่ากันจนเข้าไปที่ห้องครัวทำอาหารแห่งหนึ่ง นาธานเขาเป็นหนุ่มที่ไม่ค่อยสู้คนนะครับ เขาเลยสู้ไอ้โจรนี้มันไม่ค่อยได้ แต่ว่าเขาก็มีความสามารถพิเศษก็คือ เขาไม่มีวันเจ็บปวดนั่นเอง คนทั้งสองสู้กันอยู่นาน สุดท้ายนาธานก็สามารถจัดการโจรคนนี้ได้ และเขาก็เอามือถือโจรมา แล้วก็ได้ถ่ายรอยสักของโจรเอาไว้ เพื่อที่จะได้ตามหาว่าไอ้โจรพวกนี้มันกบดานกันอยู่ที่ไหน นาธานได้โทรหาเพื่อนของเขานะครับ ที่รู้จักในเกมออนไลน์เพื่อขอความช่วยเหลือ เขาได้ส่งรูปรอยสักให้เพื่อนเขาได้ช่วยดูว่ารอยสักนี้แถวไหนรับสักบ้าง และใครเคยสักไป ไม่นานเพื่อนเขาก็ส่งข้อความเกี่ยวกับร้านสักร้านหนึ่งที่อยู่ไม่ไกล ภาพตัดมาที่ตำรวจนะครับ พวกเขาได้เห็นศพของโจรคนแรกที่นอนตายอยู่ในครัว และพวกเขานั้นก็คิดว่าต้องเป็นฝีมือของนาธานแน่ๆ และตำรวจสงสัยว่าเขาอาจจะเป็นสายให้โจรก็ได้ สักพักตำรวจหญิงคนนี้ก็ได้โทรหานาธานเพื่อให้เขาได้มอบตัว แล้วขั้นตอนทุกอย่างตำรวจจะเป็นคนจัดการเอง แต่ทว่านาธานนั้นเขาก็ไม่ยอมนะครับ ด้วยความเป็นห่วงแฟน เขาจึงขอที่จะไปตามหาเธอเองภาพตัดมาที่กลุ่มโจร พวกมันลอยเพื่อนกลับมา แต่พวกมันคงไม่รู้นะครับว่า ตอนนี้นาธานได้ฆ่าตายไปแล้วอีกหนึ่งคน แต่เรื่องที่พีคไปกว่านั้นมันก็คือ เชอรี่แฟนสาวของนาธานที่ถูกจับตัวมา เธอไม่ได้ใส่ซื่อแล้วก็เป็นพนักงานธนาคารอย่างเดียว แต่เธอคือสายลับให้กับพี่ชายของเธอที่เป็นกลุ่มโจรปล้นในครั้งนี้ด้วย จริงๆแล้วเชอรี่นี่เองล่ะครับที่คอยทำงานให้กับโจรแม้กระทั่งการแฝงตัวเข้าไปเป็นพนักงานธนาคารหรือว่าแฝงตัวมาเป็นแฟนของนาธานเพื่อเอารหัสห้องเซฟภาพตัดมาที่นาธานนะครับเขาไปที่ร้านสักอย่างที่เพื่อนของเขาได้บอกเพื่อไปแอบเอาข้อมูลจนเขาได้ข้อมูลมาว่าเจ้าของร้านเนี่ยก็รู้จักกับไอ้กลุ่มโจรนั้นด้วยเหมือนกันนาธานค่อยๆถามแต่เขาก็ดันเผลอทำให้เจ้าของร้านรู้ว่าตัวนาธานนั้นไม่ได้มาสักอย่างเดียวน่าจะแอบมาถามข้อมูลด้วย สุดท้ายพี่เบิ้มเนี่ยก็เริ่มรู้ตัวนะครับแล้วก็ฟาดพี่นาธานแต่เขาก็หลบได้ทันและพยายามสู้กับพี่เบิ้มแต่ตัวพี่เบิ้มนั้นก็ใหญ่เสียเหลือเกินนาธานรับมือไม่ไหวนะครับเขาได้ใช้ไม้ตายสุดท้ายเขาได้ใช้มือต่อยไปที่เศษกระจกที่แตกหลายๆครั้งจนมันทำให้เขารู้สึกมีพลังขึ้นมาและก็สามารถจัดการพี่เบิ้มได้หลังจากที่นาธานได้ข้อมูลมาจากพี่เบิ้มแล้วก็เพื่อนของเขาเขาจึงรีบไปที่บ้านของไอ้โจรนั่นทันทีพอเขาได้แอบเข้าไปเขาก็ได้เห็นว่าบ้านหลังนี้มีกับดักมากมายถ้าไม่ใช่เขาป่านนี้ก็คงเจ็บหนักแน่ๆนาธานเดินสำรวจบ้านเพื่อหาข้อมูลนะครับสุดท้ายเขานั้นก็มาติดกับดักถูกเชือกรัดขาห้อยหัวอยู่แบบนั้นนาธานได้รีบโทรหาเพื่อนเพื่อให้รีบมาช่วยเขาเพราะว่าตอนนี้เขาลงไม่ได้และเพื่อนของเขาก็รับปากว่าอีกสิบห้านาทีจะมาถึง แต่ในขณะที่เขากำลังห้อยหัวอยู่นั้นโจรอีกคนที่เป็นพี่ชายก็เข้ามาในบ้านและเขาก็ได้มาเห็นนาธานที่กำลังห้อยหัวอยู่เขาได้ถามว่านายเป็นใครและเข้ามาที่นี่ได้อย่างไรนาธานจึงแกล้งบอกไปนะครับว่าเขาคือโจรที่แอบมาขโมยของจริงๆ สักพักเนี่ยก็ได้มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมีคนโทรมาหาโจรคนนี้นะครับแล้วก็บอกว่าน้องชายของนายน่ะตายแล้วคนที่ฆ่าก็คือคนที่สวมชุดสูทใส่เนคไทสีน้ำเงินและมันก็คือนาธานนั่นเอง โจรคนนี้เริ่มรู้แล้วนะครับว่านาธานเป็นคนฆ่าน้องเขาเขาจึงได้โมโหและพยายามที่จะฆ่านาธานแต่ทว่าตอนนั้นเพื่อนของนาธานก็มาช่วยเขาได้พอดีและคนทั้งสองก็ช่วยกำจัดโจรคนนี้ได้อีกคน ภาพตัดมาที่เชอรี่นะครับเธอบอกกับพี่ชายว่าจะไม่ขอทำแบบนี้อีกเพราะว่าพี่ชายของเธอได้ผิดสัญญาว่าจะไม่ฆ่าใคร และพี่ชายกับน้องสาวก็เริ่มผิดใจกันนะครับเพราะเชอรี่นั้นเธอก็แอบมีใจให้กับนาธานด้วย แต่ในขณะที่พี่กับน้องทะเลาะกันนาธานเขาก็ได้เข้ามาที่นี่พอดีเขาได้ชักปืนไปที่โจรแล้วก็บอกให้ปล่อยตัวเชอรี่ซะพอไอ้โจรนั้นได้ฟังมันก็รู้สึกขำเลยนะครับและมันก็เลยบอกว่านี่นายยังไม่รู้ใช่ไหมว่าผู้หญิงที่นายมาช่วยนั้นเธอคือน้องสาวของฉันเองเธอนี่แหละตัวดีเลยคอยเป็นสายให้ในการออกปล้นในครั้งนี้และที่สำคัญก็คือเธอแกล้งทำเป็นมีใจให้กับนายเพื่อที่จะได้ให้นายตายใจยอมบอกรหัสผ่านยังไงไหลโง่แค่นั้นเองนาธานเขาก็อึ้งแล้วก็เสียใจเป็นอย่างมากเขาล้มทั้งยืนกันเลยทีเดียวเมื่อรู้ว่าเธอนั้นเป็นสายให้กับโจรนี่ฉันมาช่วยโจรเหรือนี่ นาธานไม่มีเรี่ยวแรงที่จะทำอะไรต่อนะครับใครอยากจะทำอะไรก็เชิญแต่เชอรี่นั้นจริงๆแล้วเธอก็หลงรักนาธานเหมือนกันเธอพยายามห้ามไม่ให้พี่ชายของเธอได้ฆ่านาธานจนทำให้พี่น้องต้องผิดใจกันและเขาก็กำลังจะฆ่าเธอแทน แต่ในขณะนั้นเองก็ได้มีตำรวจได้เข้ามาที่นี่พอดี แล้วก็รีบจัดการกับโจรคนนี้ซะ แต่สุดท้ายมันก็หนีไปได้ และมันก็ได้ยิงตำรวจเจ็บไปถึงสองนาย ส่วนเธอนั้นก็ไม่ได้หนีไปนะครับ เพราะเธอเป็นห่วงนาธาน และเธอก็ขออาสาไปตามพี่ชายของเธอได้กลับมา นาธานติดเข้าไปอยู่ในรถพยาบาลที่ไอ้โจรมันขับหนีออกไป พอเขาลุกขึ้นมาได้ เขาก็พยายามที่จะหยุดไอ้โจรคนนี้ จนทำให้รถเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำอยู่กลางทางนั่นเอง นาธานพยายามสู้กับโจรนะครับ แต่เขาก็สู้โจรไม่ได้ เขาถูกไอ้โจรนั้นมันหักที่มือจนกระดูกได้โผล่ออกมา แต่เขาก็ไม่รู้สึกเจ็บนะครับ ส่วนเชอรี่นั้นก็ได้เห็นว่าพี่ชายของเธอนั้นกำลังจะฆ่านาธาน เธอจึงได้เลือกที่จะช่วยแฟนของเธอและก็ได้ห้ามพี่ชายเอาไว้ นาธานได้เห็นว่าไอ้โจรนั้นมันกำลังจะฆ่าเชอรี่น้องสาวแท้ๆของตัวเอง เขาจึงได้ใช้ยากระตุ้นฉีดไปที่ตัวเอง จนทำให้มีแรงขึ้นมา และเขาก็ใช้กระดูกแขนที่มันโผล่มาแทงไปที่ไอ้โจรทันที สุดท้ายมันก็ตาย หลังจากนั้นนาธานก็ถูกดำเนินคดีหลายข้อหาเลยนะครับ แต่ศาลนั้นก็ลดโทษให้ เพราะว่าเขาไม่เคยต้องคดีอะไรมาก่อน และเขายังช่วยจับคนร้ายได้อีก ศาลจึงให้ถูกกักบริเวณเป็นเวลาแค่หกเดือน ส่วนเชอรี่นั้นก็ต้องเข้าไปนอนในคุกข้อหาสมรู้ร่วมคิดกับโจร และอีกไม่นานเธอก็จะออกมาเป็นแฟนที่ดีให้กับนาธาน และหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมกัน สวัสดีครับ